สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูในเสริมทักษะคณิตศาสตร์ค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องดอกไม้ในประเทศอาเซียนกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เริ่มจากประเทศไทยนะคะ ดอกไม้ประจำชาตินะคะ ก็คือดอกราชพฤกษ์นะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าดอกคูณนั่นเองค่ะ ประเทศที่2นะคะ ประเทศกัมพูชานะคะ ดอกไม้ประจำชาตินะคะ ก็คือดอกลำดวน ประเทศที่3นะคะ ก็คือประเทศลาวนะคะ ดอกไม้ประจำชาตินะคะ ก็คือดอกจำปาลาว หรือเรียกอีกอย่างว่าดอกลีลาวดีนั่นเองค่ะ ประเทศที่4นะคะ ประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่านะคะ ดอกไม้ประจำชาตินะคะของประเทศพม่านะคะ ก็คือดอกประดู่ ประเทศที่5นะคะ ประเทศเวียดนาม ดอกไม้ประจำชาตินะคะ ก็คือดอกบัวค่ะ ประเทศที่6นะคะ ประเทศมาเลเซีย ดอกไม้ประจำชาตินะคะ ก็คือดอกชะบาแดงนั่นเองค่ะ ประเทศที่7นะคะ ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ก็จะเป็นดอกกล้วยไม้ราตรีนะคะ ประเทศที่8นะคะ ประเทศสิงคโปร์นะคะ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็คือดอกกล้วยไม้แวนด้าค่ะ ประเทศที่9นะคะ ประเทศบรูไน ดอกไม้ประจำชาตินะคะ ก็คือดอกซ่านชวา ประเทศสุดท้ายนะคะ ก็คือประเทศที่10นะคะ ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ก็คือดอกพุดแก้วนะคะ
ต่อไปให้เด็กๆนะคะ หยิบแบบฝึกเสริมทักษะพัฒนาการทางด้านคณิตศาสตร์ขึ้นมาได้เลย เด็กๆอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ดินสอสีให้พร้อมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านคำสั่งกันก่อนค่ะ เด็กๆใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านตามคุณครูนะคะ ระบายสีภาพดอกไม้ที่มีจำนวนน้อยกว่า และเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง ระบายสีภาพดอกไม้ที่มีจำนวนน้อยกว่า และเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง เดี๋ยวเรามาสังเกตดอกไม้ดอกแรกนะคะ นั่นก็คือ ดอกไม้ประจำชาติกัมพูชานะคะ นั่นก็คือ ดอกลำดวน ดอกลำดวน เดี๋ยวเราลองมานับนะคะว่าดอกลำดวนมีทั้งหมดกี่ดอก เด็กๆใช้นิ้วชี้แล้วก็นับตามคุณครูค่ะ 1 2 1 2 มีทั้งหมด 2 ดอกค่ะ เลข 2 ฮินดูอาราบิก เรามาดูฝั่งทางด้านขวามือบ้างนะคะเด็กๆ ดอกไม้ประจำชาติเวียดนาม นั่นก็คือ ดอกบัว ดอกบัว เด็กๆลองมานับนะคะว่ามีดอกบัวทั้งหมดกี่ดอก 1 1 เลข 1 ฮินดูอาราบิก เรามาดูฝั่งทางด้านล่างบ้างนะคะเด็กๆ เด็กๆใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านตามคุณครูนะคะ ดอกไม้ประจำชาติบรูไนดารุสลาม นั่นก็คือดอกซ่านชวา ดอกซ่านชวา เด็กๆช่วยกันนับนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ดอก 1 2 3 1 2 3 มีทั้งหมด 3 ดอกค่ะ เลข 3 ฮินดูอาราบิก และดอกไม้สุดท้ายนะคะเด็กๆ ดอกไม้ประจำชาติมาเลเซีย ดอกไม้ประจำชาติมาเลเซีย นั่นก็คือ ดอกชบาแดง ดอกชบาแดง เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะว่ามีทั้งหมดกี่ดอก 1 2 อีกครั้งค่ะ 1 2 เลข 2 ฮินดูอาราบิก ต่อไปค่ะ เมื่อเราเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าระหว่างดอกลำดวนที่มี 2 ดอกค่ะ มีค่ามากกว่าน้อยกว่า ดอกบัว 1 ดอกคะเด็กๆลองทายสิคะ ว่าดอกอะไรเอ่ยที่มีค่าน้อยกว่า เก่งมากค่ะ นั่นก็คือ ดอกบัว มีทั้งหมด 1 ดอกนั่นเอง เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราจะไประบายสีนะคะ ภาพที่มีดอกไม้จำนวนน้อยกว่านั่นเองค่ะ ให้เด็กๆหยิบสีขึ้นมาแล้วเราไประบายสีกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูทางด้านล่างกันนะคะ ต่อไปค่ะ ระหว่างดอกซ่านชวานะคะ ที่มี 3 ดอกค่ะ มีค่ามากกว่าหรือว่าน้อยกว่าดอกชบาแดงที่มี 2 ดอกค่ะเด็กๆ ลองทายสิคะว่าดอกไหนเอ่ยที่มีค่าน้อยกว่า เก่งมากค่ะ นั่นก็คือ ดอกชบาแดงมีจำนวน 2 ดอกนั่นเอง เดี๋ยวต่อไปเราจะไประบายสีกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเขียนชื่อแล้วก็ชั้นกันนะคะ การเขียนชื่อของเราเด็กๆจะต้องเริ่มจากหัวกลมตัวตรงเขียนทับรอยปากกาสีแดง และจะมีเด็กบางคนค่ะที่ตอนนี้เขียนชื่อเองได้แล้วนะคะ ให้เด็กเขียนชื่อด้วยตัวเองเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกในวันนี้ค่ะ จะเป็นการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะเด็กๆ และก็ระบายสีภาพดอกไม้ที่มีจำนวนน้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็จะระบายแค่ 2 รูปนะคะ รูปแรกนั่นก็คือดอกบัว เพราะว่าดอกบัวนะคะมีอยู่ 1 ดอกนะคะ 1 นะคะก็จะต้องน้อยกว่า 2 ดอกบัวเราจะใช้สีชมพูนะคะ ส่วนตัว ก้านแล้วก็ตัวใบเราก็จะใช้สีเขียวนะคะ และทางด้านล่างค่ะ นั่นก็คือดอกชบาแดง เห็นไหมคะเด็กๆ มีจำนวนน้อยกว่า นั่นก็คือ 2 นะคะ น้อยกว่า 3 ดอกชบาแดงในชื่อนะคะ เขาก็บอกอยู่แล้วเราก็จะต้องใช้สีแดงส่วนเกสรสีเหลืองนะคะ และตัวก้านและใบเด็กๆก็จะต้องใช้สีเขียวนะคะ ใครที่ดูคลิปวิดีโอของคุณครูเด็กๆก็จะทำถูกนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ